ถ้าเราปิดทีวีนะ
ไม่เป็นไร
เออปิดไม่ได้วะ
โอ้กินผีไม่ได้ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ ผมลากเพื่อนมาด้วย ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร
นะ
นัด
หรือว่าเรียกผมหรือปิดไฟก็ได้ยังไงก็ได้
เออ ไป เออเนี่ยเล่นแบบนี้เร็ว เพราะอีกครั้งที่แล้วก็ไปสอนอยู่
ใช่ มีคลิปสอนอยู่ด้วย
เออ ไป
มี
ขับ
ช่องผมมีคลิปดองไว้เป็นปีแล้วด้วยซ้ำแล้วยังไม่ได้ลง
เออแบบ โอ้ไปขับ ไปขับ ไปขับ ไปขับดิ อีกเชื่อไว้แล้วใช่ไหมโอเค
เอ็งมาอยู่ในนี้เถอะ
เอ้ยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวถ้าเราอยู่ในนี้เราอาจจะตายก็ได้ นี่ไง เราเด้งเลย
เอ็งเด้ง
ใช่ใช่เราเด้ง
เอ็ง
เรายังไม่ตกโอ้
ฉันตกแล้วออกด้วย
ได้ได้ได้
เราเอาไปเชื่อเพลิง
ใช่
เนี่ยนะ
เชื่อผม
ไอ้ไม่ได้มีโฟนอยู่นะ
ก็ไม่อยู่ดีเขาต้องเอาไปขายมากกว่า
เออใช่
เฮ้ยมันนุ่นหมาป่าบิ๊กมันโดนหมาป่าอ้าวมันโดนทับบิ๊กมันโดนทับมันโดนทับ
เอามาขอให้ตัวนะ
ได้ได้เอาไป
เรามาขาย
ไอ้นี่เนี่ยนะ
โอ๊ย
หมาป่าน่ากลัว
เกือบแตก
เอาไป
ทำแผลเลยไหม
ไม่มีเราไปขายเอาไป เราให้
เราเก่งเกมนี้เราต้องรู้จักกัน เรียนทรัพยากร
ก็คือเอาของที่ต้องเอาไปขายอ่ะต้อง
อยู่อันหน้า
ใช่ใช่ต้องอยู่อันหน้าของที่ไม่ขาย ใช่ แล้วเองไม่ติดเหรอเราว่าติดดีกว่าเออลืมไปมันจะเปลืองช่อง เดี๋ยวนะ อ๋อตัวเจ๊งนะ
อย่างหมาป่าหมาป่าหรือคนเออช่างไป
ว่าป่าตัวนี้ป่าป่าเรียกได้ ก็ขอติดไว้ตรงนี้เดี๋ยว
อีกติดตรงไหนก็ได้
เฮ้ย
ไอ้ที่ผมป่าแต่ปกติไอ้ที่ผมติดไว้ตรงนั้นนะไอ้เคยไปอากาศกำลังกายได้ยัง
เคยแล้วแต่เราตาย
เออไม่มีช่องน่าสนใจดีเลย
เลย
ตัววันเลยบ้านไม่ได้แต่
ในบ้านนะ
ช่าง
ในบ้านวะ
สอง
ในบ้านอะ เอามันมืด ไม่นะ
ผมเข้าเส้น
เดี๋ยวนะขอดูก่อนคืออะไรอ๋ออันนี้คือปกติ
เยอะ วันหนึ่งเราเล่นอยู่ดีๆคือพระจันทร์แดงโคตรเยอะเลย
บิ๊กอันนี้เป็นคืนซอมบี้นะ ขออยู่ข้าง
แล้วไอ้ห้องเล่นปลอดภัยกว่านะคืนนี้แบบนี้
เออถ้าเราเข้าไม่ได้ ไอ้จอหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
เราจะเข้าไม่ได้ เราเข้าไม่ได้โอเคเข้าได้แล้วไปเลย เอาเลยเอาเลยไปเลย
ไอ้มีปอนสองใช่ไหม
ใช่ใช่มีปอนอยู่สองเอ็มบี12
ช่วย เองลืมตัวไว้หรือเปล่าเองกำลังอัดคลิปอยู่นะ
ใช่แล้วเราไม่เราแค่พูดไปเรื่อยแล้วก็อัดคลิป
เดี๋ยวจอดก่อน
ในบ้านวะอ๋ออันนั้น
บ้านเด็กไม่มีฐานเยอะ
ใช่อันนั้นมีฐานเยอะ
เองมา
ไปเลย โอ้ยข้างหน้ามันเป็นหมู่บ้านด้วยว่ะ แล้วก็ข้างหน้าก็มีด็อก โอ้ยไอ้บิ๊กอ้าอ้าอ้าไอ้บิ๊กระวัง บิ๊กขึ้นรถไฟ ไม่บิ๊กบิ๊กอย่าตาย เดี๋ยวเราขอปีนขึ้นบนรถไฟก่อนโอเค อีกเดี๋ยวเราขึ้น
เจ้าของก่อนแล้วเดี๋ยวรอตอนเช้า
โอเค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 เดี๋ยวเอาของนะปล่อยเอ็งปล่อยให้มันติดอยู่ตรงนั้นนะ
เล่นเดี๋ยวรอกันตอนเช้า
โอเคสวยๆเอ็งปล่อยให้มันติดบนรถไฟก่อนเดี๋ยวเราไปหยิบของ ตรงนี้ทำโคตรลุ้นระทึกเลยประเด็นมีซอมบี้ ไม่เป็นไรเรามีของอยู่มีอาวุธ เฮ้ย เราตายบิ๊ก ลาก่อน ลาก่อนบิ๊กลาก่อนบิ๊ก ลาก่อยเออ
แป๊บเดี๋ยวเรารอเช้าเองมี bandage อยู่ในตัวใช่ไหมเดี๋ยวเราไปชุบ
เราไม่มีแต่อีกไปบ้านด็อกเตอร์ข้างหน้าได้
โอเค
เดี๋ยวเราหาเองก่อน
เอาอยู่ตอนนี้อีก ไม่กี่นาทีแล้ว
โอเคไม่เป็นไร รีบไป หาเอง บิ๊กอย่าเพิ่งออกมาจากรถไฟนะ สวยเช้าแล้วหมาป่าหายไปแล้ว เอ็งไปฟาร์มถ่านก่อน เอ็งไปฟาร์มถ่านก่อน
โอเคได้
เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเอ็งค่อยเอาเราไประวังซอมบี้ข้างหน้า เดี๋ยวเราเด้งกลับรถไฟเอง
ได้ด้วยเหรอวะ
ก็เดี๋ยวเด้ง <laughs> จริงๆแบบนี้เลยผมแนะนำว่าให้เล่นกับเพื่อน ระวังตายนะ เลือดยังยิ่งน้อยอยู่แต่เลือดเราน้อยกว่า ใช่ไหม
เรียกเอง
เออใช่ข้างหน้าเป็นบ้านด็อกเตอร์ได้เดี๋ยวเองไปด้วยเผื่อมี สกอตไบรท์เหรอ ผ้าพันแผลเออ
อุ้ย เกือบแตก
เจอตัวอะไรบ้างอะ มันเด้งได้นะในแบบเนี้ยถ้าจะเด้งศพ แต่ปีนขึ้นไม่ได้
ตายหมดแล้วซอมบี้
เราขึ้นไม่ได้เราต้องนอนอยู่ตรงนี้
โคตร
ข้อคุณแค่ขึ้นแหละ
โคตรเยอะเลย
บิ๊กคิดว่าเราติด
เพื่อน
ในรถไฟใช่ไหม
ขอโทษด้วยนะถ้าเราเผลอเผาศพเองเข้าไปอ่ะ
ทำไม เออเองงั้นเองก็อย่างั้นเองก็เอาถ่านไปเผาก่อนแล้วค่อยเผาเรา เอ้ยไม่ใช่แล้วค่อยไอ้นั่นเรา เองว่าเองเอาเราไปแปะดีกว่า แปะไปเลยแปะไปแบบ เหมือนใช้ขายันเลยอะตอนนี้เองดูดิ
โอเคแป๊บเดี๋ยวเราเอาของมาวางก่อน
โอเคเดี๋ยวไปบ้านด็อกเตอร์เลยนะอย่าใกล้หมู่บ้านเกินไม่งั้นเองตัวระเบิดแน่ โอ้อันนั้นกัปตันสกอตไบ
ซอมบี้ได้โคตรเยอะเลย
ใช่
เชื้อเพลิงชั้นดีไอ้ซอมบี้อ่ะ
เอ็งรู้ไหมเราตัดต่อเป็นนะ
ใช่
ถ้าตัดตอนไม่สำคัญออกอะ
แค่ตัดตอนเองตายออกไปอ่ะ
ได้ ไม่เป็นไรหรอก แต่แบบสดๆร้อนๆเลย เอ้ยบิ๊กจอดบ้านด็อกเตอร์แล้ว อีกเอาเราออกไปอย่าแปะเราไอ้ต้องห้ามแปะแล้ว ไม่ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมจะ เล่นยาวๆแค่ตัวเดียวเหรอ
โชคดีมีสติ ตัวเดียว
โอ้โห
ไม่มี โคตรเยอะ
เหลือของให้เราบ้างนะ เฮ้ยบิ๊กถ้าตรงไปข้างหน้าจะเจอร้านปืน
ไอ้รถเราเจอ snake oil
เรียกก็ช่วยพาเราออกไปที บิ๊กเดี๋ยวแวะบ้านข้างหน้าด้วยนะเป็นบ้านปืน
โอเคเดี๋ยวเรา ได้ไปแล้ว เดี๋ยวเราฮิวให้ตัวเองด้วย จะชุบชีวิตเองอยู่เนี่ย
เย้เรามีชีวิตใหม่แล้ว ของทั้งหมดที่สะสมมาก็หายไปแล้วไม่มีผู้ให้ด้วย แล้วขอปืนนะบิ๊ก มาเร็ว
โอเคไป
นี่ข้างหน้าเป็นร้านปืนแต่ซอมบี้มันจะเห็นหรือเปล่าอ่ะ แล้วว่าต้องลงเดินต้องลงเดินเดินห่างๆ
เห็นดิ
เดินห่างๆบิ๊กอีกเดินตามเรามา เดินตามแบบห่างๆก่อน ห่างแบบ
เราขอฮิวก่อนนะเดี๋ยวใกล้แตก
ค่อยๆห่างๆไปเอ็งอยากแวะบ้านเอ็งอยากแวะหมู่บ้านไหม
ไม่ตอนนี้เราอยาก
เด็ด ว้าย เราไม่มีอาวุธ เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นที่เราตะโกนวิกตีบอลด้วย อย่าเข้าไปใกล้หมู่บ้านนะ มันสามารถตีทะลุกำแพงได้ในคลิปที่แล้วที่เคยบอกมาเร็ว ไม่มีอาวุธ
ถามไปเพื่ออะไรในเมื่อทุกคนก็รู้หมดแล้ว
ก็บางทีผู้เล่นใหม่ไง
แบบนี้แม่ถามหน่อยเราอยากให้เติมอ่ะ
ไม่เราก็เติมเว้ยเราได้ปืนแล้วหนึ่งอัน ที่ไม่มีกระสุน โอ้เรามีปืนแล้วพร้อมกระสุนด้วย เก็บซอมบี้เลย อันนี้กระสุน อันนี้เอาไปเผา จริงๆอะไรพวก
เราไม่พอไอ้ฝากเอาไอ้ด้วย
อ๋อได้ได้ได้กระเป๋าเรามีเยอะจัด แล้วเราก็มีปืนเยอะจัด
ของเราโคตรแน่นเลย
ตอนนี้เรามีปืนเมาเซอร์
โอเคพอแล้วว่าตอนนี้ไม่สมควรแวะหมู่บ้านจะไปยุ่งเลยเดี๋ยวไปยุ่งตอนที่มีปืนโหดๆแหละ
ใช่ ก็ปืน
ไอไรเฟิล
เอ๊ะไอปืนทองใช่ไหมอ่ะ
ปืนทองทองนั่นแหละ
ปืนทองไม่ใช่ปืนเทาๆไอ้ตกภาษาไทยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออโอเค ตอนนี้เราว่าไม่น่าจะต้องทำอะไรกับเชื้อเพลิงแล้วทำไมเราติดดิ เดี๋ยวนะ
ไอ้ขามัน
เราไม่ได้ขับอันหนึ่ง อันนี้เก้าอี้นะ เอาไว้วิที่นั่ง VIP นี่ที่นั่ง VIP นี่ที่นั่ง VIP โอ้โห เออ อันนั้นเอาไว้ติดกันซอมบี้ได้
ใช่เรารู้
อันนี้ซอมบี้ทำไมซอมบี้เยอะจังวะ
เออรถแล้วว่าอีกไปหาต่อไปเถอะ
ไปเร็วไปเร็วรีบไปรีบไป
ไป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 เราค่อยมาวางของ
โอ้ตอนนี้เชื้อเพลิงแล้วว่าใกล้ถึงแล้ว เราแทบไม่มีอะไรไปขายเลย
ใช่ใช่
แต่เองมีหมาป่า
ใช่มีแล้วค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้คือ
เดี๋ยวไปรออยู่ที่บ้านนะสัก2
ปกติ
คืนแล้วกันนะ
อือฮึอยากให้มีโจรอ่ะ เอาโจรไปขาย
ใช่เราอยากให้มีโจรเหมือนกัน
โอ้โหบิ๊กบ้านปืน เมื่อกี้ช่างมันไม่ต้องแวะใกล้ถึงแล้ว
เดี๋ยวซื้อกระสุนปืนแล้วไปแวะหมู่บ้าน
จอด เอ้ยระวังเว้ยหมาป่าหมาป่าเราขอตัวหนึ่ง
มีปืน
เราขอนะเราขอนะ
โอเคได้
ปิ้วปิ้ว
เอาไอ้รถไฟมันออกข้างนอกไปแล้ว
เอา <laughs> ทำอะไร ก็สำหรับวิกเราปิดคลิปนะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วกันแล้วก็ subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายดิบิ๊กระวังบิ๊กระวังโอ้
หัวนะไอ้ตัวนี้